สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำเมื่อวานนี้ซึ่งก็ถือได้ว่าราคาทองคำมีการเบรกกรอบนะคะในส่วนของสามเหลี่ยมขึ้นไปนะคะ โดยที่หลังจากที่ราคาทองคำสามารถยืนแน่นๆได้ที่บริเวณ 1,700 เหรียญแล้วก็ไม่มีการหลุดลงไปนะคะ เมื่อคืนนี้ก็มีปัจจัยนะคะเข้ามาหนุนนั่นก็คือการประกาศนะคะตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะซึ่งนักวิเคราะห์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการคาดการไว้นะคะว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะมีการปรับตัวลดลงนะคะเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์หรือช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาเริ่มมีการเปิดเศรษฐกิจแล้วก็เริ่มที่จะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะผู้คนเริ่มออกมาทำงานมีงานทำแล้วก็คาดหวังกันไว้นะคะว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานจะมีการปรับตัวลดลงนะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะคะหลังจากที่มีการประกาศเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขมีการออกมาเยอะกว่าที่คาดการไว้นะคะก็เลยส่งผลนะคะให้เกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับตลาดในส่วนของการจ้างงานอีกรอบหนึ่งนะคะโดยที่ตัวเลขคาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 2.5 ล้านรายนะคะแต่ตัวเลขที่ออกมาจริงเนี่ยปรากฏว่าอยู่ที่ 2.9 ล้านรายนะคะก็ทำให้เมื่อคืนนี้นะคะราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะขึ้นมานะคะทำจุดสูงสุดระหว่างวันของเมื่อวานนะคะอยู่ที่ 1,736 เหรียญเป็นจุดสูงสุดนะคะแล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ก็เริ่มที่จะมีการย่อตัวลงมานิดหน่อยนะคะแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้มีการปรับตัวลงมารุนแรงแต่อย่างใดนะคะโดยที่ทางด้านของเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงนะคะเนื่องจากว่าหลักฐานรับนะคะการประกาศตัวเลขที่สำคัญนี้ด้วยค่ะแล้วก็ มีนักลงทุนนะคะรายใหญ่เนี่ยออกมาพูดแสดงทัศนคตินะคะเกี่ยวกับตลาดดาวโจนส์ตลาดวอลล์สตรีทตรงนี้นะคะว่า จะมีการเกิดนะคะวิกฤตการณ์อะไรอีกไหมเพราะว่าตอนนี้เขามองว่าตลาด ดาวโจนส์นะคะเริ่มที่จะมีมูลค่าสูงเกินกว่าที่ ความเป็นจริงนั่นเองนะคะแล้วก็เราคงต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้นะคะดาวโจนส์เนี่ยเริ่มที่จะโดนแรงเทขายออกมาราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาตอนนี้นะคะก็คงต้องรอลุ้นค่ะว่าราคาจะสามารถที่จะ ผ่านนะคะแนวต้านที่สำคัญบริเวณ 1,736 เหรียญ38 เหรียญตรงนี้ไปได้หรือไม่แล้วก็จะมีปัจจัยนะคะข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามาที่จะกระตุ้นนะคะให้ราคาทองคำเนี่ยยังสามารถยืนฐานได้แล้วก็มีแรงเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะขึ้นไปทำนิวไฮได้หรือไม่นะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะเราก็คงต้องพิจารณาในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะโดยที่วันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะมีการประกาศไว้เยอะเหมือนกันนะคะในช่วงเวลาทุ่มครึ่งค่ะเป็นการประกาศดัชนียอดค้าปลีกนะคะซึ่งตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ติดลบ 8.7% ค่ะส่วนตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมองว่าน่าจะมีการติดลบเพิ่มขึ้นนะคะที่ 11.2% ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะ แล้วก็ยังเป็นเวลาเดิมนะคะเป็นดัชนี การผลิตเขตรัฐนิวยอร์กนะคะซึ่งตัวเลขเดิมเนี่ยประกาศไว้ที่ติดลบ 78 นะคะรอบนี้มีการคาดการณ์กันไว้ว่าตัวเลขน่าจะมีการติดลบน้อยลงนะคะออกมาตามถ้าออกมาตามคาดการณ์จริงเนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะข้ามไปในช่วงเวลา 20:15 น.นะคะเป็นการประกาศดัชนี ภาคการผลิตเขตอุตสาหกรรมนะคะซึ่งตัวเลขเดิมเนี่ยมีการประกาศไว้ที่ติดลบ 5.4 นะคะตัวเลขคาดการณ์รอบนี้ก็มองว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะติดลบเพิ่มขึ้นที่ 11.5% นะคะถ้าออกตามคาดการณ์เนี่ยก็มองว่าน่าจะบวกกับราคาทองคำค่ะแล้วก็ข้ามไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะตัวเลขค่อนข้างสำคัญเลยก็คือดัชนีนะคะความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาลัยมิชิแกนนะคะซึ่งตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 71.8 นะคะตัวเลขคาดการณ์มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 66 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์จริงเนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ยังคงเป็นช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะเป็นการประกาศดัชนีสินค้าคงคลังนะคะภาคธุรกิจตัวเลขติดลบอยู่ที่ 0.4% ค่ะถ้า แล้วก็คาดการณ์เนี่ยมองว่าจะติดลบเพิ่มขึ้นที่ 0.5% นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำค่ะวันนี้นะคะตัวเลขเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการประกาศเยอะนะคะนักลงทุนก็คงต้องรอดูนะคะเพราะว่าราคาตัวสปอตเองเนี่ยสามารถที่จะกลับขึ้นมายืนแข็งแรงได้ที่บริเวณ 1,730 เหรียญถ้าเกิดว่ามีปัจจัยเข้ามากระตุ้นก็อาจจะทำให้ หนุนนะคะให้ราคาทองคำมีการพุ่งตัวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะแต่ยังไงก็ตามคงต้องไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาสามารถที่จะ ถือว่าทะลุกรอบขึ้นมานะคะแล้วก็ทำจุดสูงสุดระหว่างวันไว้ที่บริเวณ 1,736 เหรียญนะคะวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงมีในช่วงของกรอบแนวรับแนวต้านมีการเปลี่ยนแปลงไหมยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็เมื่อคืนวานเนี้ยนะครับราคามันดีดตัวขึ้นนะครับ ก็น่าจะมาจาก ผลของ ตัวเลขในภาคแรงงานนะฮะที่ออกมาเนี่ย มัน ขอรับว่างงานเพิ่มมากขึ้นนะครับนะก็ แสดงให้เห็นว่า เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย มันยังถดถอยอยู่นะครับ ก็ ทำให้มีแรงซื้อในฝั่งของ สินทรัพย์ปลอดภัยนะฮะโดยเฉพาะทองคำนะครับ แล้วก็ เมื่อวานเนี้ยนะฮะ ทางปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไป นะครับ นะทำให้มีแรงซื้อค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้จำนวนที่แรงซื้อค่อนข้างมากเนี่ยนะฮะมันอาจจะยังมีอยู่นะครับ ดังนั้น เราอาจจะเห็นการย่อตัวของทองคำเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างจะน้อย นะครับอาจจะลงได้ไม่ลึกนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจะมีแนวรับอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,720 นะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับถ้ามีการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเนี่ยที่บริเวณดังกล่าวเนี่ย นักลงทุนยังสามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้อยู่นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยเราคงจะต้องขยับออกไป นะครับเพราะว่า โดยแรงซื้อที่ยังมีมากอยู่นะฮะแล้วก็ สัญญาณของ indicator เนี่ยมันก็ยัง บ่งชี้นะฮะในทิศทางขาขึ้นนะครับแล้วก็ ดูจากสังเกตจากแท่งเทียนของวันวานเนี่ยมันเป็นแท่งเทียนที่ค่อนข้างจะยาวแสดงให้เห็นถึง ภาวะของแรงซื้อเนี่ยเขาจะยังมีมากอยู่นะดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับแล้วก็ หากจะมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงเนี่ยมันก็ยัง อ่อนตัวลงได้ไม่เยอะนะ อ่อนตัวลงได้ไม่มากนะฮะดังนั้นเนี่ยนักลงทุนยังสามารถที่จะ ไป รอซื้อนะฮะรอซื้อตามกรอบแนวรับนะฮะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นถ้ามันมีการย่อตัวลงมาก็น่าจะเป็นลักษณะการย่อตัวขึ้นต่อ นะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะฮะหาจังหวะเข้าซื้อนะฮะ ในกรอบแนวรับที่ให้ไว้นะครับยังโฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นได้อยู่นะครับนะโดยมีจุด stop loss นะฮะถ้าราคามันหลุดต่ำกว่า แป๊บนึงนะครับ โอเค ในเบื้องต้นเนี่ยนะถ้า ราคามันเคลื่อนตัวต่ำกว่า ระดับราคาประมาณสัก 1,710 เหรียญลงมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 1,710 เหรียญลงมาเนี่ยเราอาจจะจับ stop loss ออกไปก่อน นะครับนะก็ ยังณปัจจุบันเนี่ยมันยังทรงตัวระดับสูงอยู่นะฮะก็ยังสามารถที่จะ เก็งกำไรทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับนะก็เชื่อว่า โดยปัจจัยหรือ แรงซื้อที่ยังมีมากอยู่เนี่ยมันยังเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำนั้นทรงตัวระดับสูงต่อไปได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ แต่ทองคำ 96.5 นะครับภาพรวมเนี่ยนะฮะสัญญาณ indicator นี่ยังบ่งชี้ไปในทิศทางขาขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นระยะกลางเนี่ย มันตัดตัวกันขึ้นไป แล้วนะครับนะตัดตัวกันขึ้นไปรอบใหม่แล้วนะดังนั้นเนี่ย สัญญาณ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยยังบ่งชี้ทิศทางขาขึ้นอยู่ นะครับนะแล้วก็สัญญาณของ MACD ก็ เคลื่อนตัว เหนือระดับเส้น zero line ได้นะฮะก็บ่งชี้เป็นทิศทางขาขึ้นเช่นกัน นะครับเพียงแต่ว่าสัญญาณของ RSI นั้นมันเคลื่อนตัวอยู่ในระดับที่ บ่งชี้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเกินไปนะครับนะ หรือพูดง่ายๆว่าแรงซื้อมากเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ย ระหว่างวันนะครับราคามันอาจจะมีการพักตัวหรือย่อตัวนะครับนะอาจจะเป็นลักษณะการ ย่อตัวเพื่อผ่อนคลายสัญญาณ indicator แล้วอาจจะขึ้นต่ออันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีมุมมองว่าถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยคงจะต้องเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อน นะครับ นะก็ โดยเฉพาะกรอบแนวรับเนี่ยนะรอบนี้นะครับถ้าย่อตัวลงมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่น่าจะเข้าซื้ออย่างมากนะครับก็ฝากนักลงทุนครับเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะฮะแล้วก็โฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับโดยมีจุด stop loss นะครับถ้าต่ำกว่าระดับ 1,710 เหรียญเราก็ตัด stop loss ออกไป นะครับมาดูในส่วนของแนวต้านนะครับแนวต้านของทองคำ 92.5 เนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,350 บาทนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็จะมองแถวๆที่บริเวณ 26,100 บาทนะครับแล้วก็ เก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะฮะแล้วก็โฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับโดยมีจุด stop loss ไว้ในใจนะครับแล้วก็ฝากนักลงทุนนะฮะเก็งกำไรตามที่ให้ไว้นะครับแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยนะฮะเราคงจะต้องมาติดตามกันในช่วงต้นสัปดาห์หน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็ยังมองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นยังคงได้เปรียบนะคะ นักลงทุนท่านใดที่ขายออกไปแล้วนะคะ ก็รอจังหวะที่ราคามีการย่อตัวลงมานะคะ โดยที่แนวรับนะคะ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,720 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมาระหว่างวันก็พิจารณาเข้าซื้อณจุดนี้ได้นะคะ โดยที่จุดที่มองขึ้นไปทำกำไรนะคะ ก็ยังคงมองไว้ที่บริเวณ 1,736 เหรียญถึงบริเวณ 1,740 เหรียญเป็นบริเวณแนวต้านนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าราคานะคะมีการย่อตัวลงมานะคะก็คงต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะ ให้ไว้บริเวณ 1,710 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดหลุดราคานี้ไปก็คงต้องมีการ stop loss ด้วยเพื่อป้องกันพอร์ตด้วยนะคะนักลงทุนท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ